สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำคลิปสั้นๆ แบบง่ายๆนะครับ โดยมีเสียงบรรยายพร้อมกับภาพที่มาประกอบด้วยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก่อนนะครับ ก็คือว่าเราจะต้องทำคอนเทนต์อะไร อย่างวันนี้นะครับ Alien Skill ก็ได้รับโจทย์เกี่ยวกับการทำประวัติของสลัด ส่วนภาพประกอบนะครับก็จะมีหลายเว็บไซต์ให้เราหากันแบบฟรีๆนะครับ ก็ให้ตัวอย่างไปหนึ่งอันนะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Pexels แล้วเราก็จะไปที่หมวดของภาพวิดีโอนะครับในวิดีโอเนี่ยเราก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ตรงในช่องของคำว่าค้นหานะครับ เราก็จะพิมพ์คำว่าสลัดนะครับ มันก็จะมีภาพสลัดออกมาเยอะแยะเผอิญของเราจะเป็นพวกแนวตั้งนะครับ เขาก็จะมีภาพแนวตั้งให้เยอะแยะมากมายนะครับ พอเราเจอที่เราต้องการเราก็กดเลยนะครับผมอ่ามันก็จะดาวน์โหลดเข้ามาเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราก็หาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจ จากนั้นมาก็จะมาเกี่ยวกับเรื่องเสียงนะครับ เราจะทำยังไง เสียงเนี่ยผมก็จะเอาง่ายๆเลยที่มันมีอยู่ในทุกวันนี้นะครับ ไม่ต้องไปเว็บไซต์ไหน มันก็จะเป็น Google Chrome นี่แหละ Google Chrome ก็จะมี Translate ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็คลิกเข้าไปที่ Translate จากนั้นมาเราก็ปรับให้เป็นภาษาไทยนะครับ ตรงตรวจหาภาษานะครับ ให้เริ่มจากเป็นภาษาไทย จากนั้นเราก็เอาสำนวนนะครับของสคริปต์ที่เราเรียบเรียงเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ จะพิมพ์ไว้ใน Word ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ Copy มาวางใส่ในช่องนี้นะครับอลองกดไปที่ลำโพง
รู้หรือไม่ คำว่า สลัด เกี่ยวข้องกับคำว่า salt ที่แปลว่าเกลือ
ทีนี้สังเกตไหมครับว่าเราจะเห็นว่ามีจุดๆๆไอ้ตรงจุดๆนี้ผมเติมเอง เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ลองทำเนี่ยพอเราเว้นวรรคไปเนี่ยบางทีเขาอ่านแบบไม่เว้นวรรคนะครับเขาจะรวบคำแล้วก็เร็วด้วยนะครับไม่มีไม่มี space ฉะนั้นการใส่จุดๆๆเนี่ยเป็นการให้เขาหยุดพูดหลังจากประโยคหรือว่าคำนั้นเสร็จอ่ะเราได้เสียงเราได้ฟังเสียงเรียบร้อยแล้วเนี่ยอ่ะแล้วเราจะ record เสียงพวกนี้ด้วยโปรแกรมอะไรเราก็จะผมก็ที่ใช้ประจำก็จะเป็น Bandicam ผมไม่แน่ใจว่าสะกดถูกไหมนะ มันอาจจะอ่านว่าบันไดแคมก็ได้ <laughs> นะครับ บางคนก็อ่านว่า Bandicam นะครับอ่าอ่ะเรียกให้มันเท่ๆเลยกันว่า Bandicam แล้วกัน พอเราได้โปรแกรม Bandicam นี้มานะครับ เราก็ทำการกด Record ได้เลยพอกด Record เสร็จปุ๊บ จากนั้นเราก็ค่อยไปติ๊กที่เครื่องหมายลำโพงของ Google Chrome ในส่วนของ Translate
รู้หรือไม่ คำว่า สลัด เกี่ยวข้องกับคำว่า salt ที่แปลว่าเกลือ
พอได้คำพูดหรือว่าจบประโยคที่เราต้องการเสร็จมาครับ เราก็ถึงกด Record อีกครั้งหนึ่งเพื่อ stop มัน หรือว่ากดปุ่มสีแดงสี่เหลี่ยมอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นนะครับไฟล์เสียงเนี่ยก็จะถูกบันทึกอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับที่เรากำหนดไว้ว่าอยู่โฟลเดอร์ไหนนะครับ จากนั้นเราก็เข้าสู่โปรแกรมตัดต่อนะครับ โปรแกรมตัดต่อของเราเนี่ยครับก็แล้วแต่เอาที่สะดวกครับ บางคนก็ใช้ Premiere บางคนใช้ Edius บางคนก็ใช้ Final Cut Pro นะฮะแต่ทางผมเนี่ยใช้ Edius นะครับหน้าตาก็อาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาสักหน่อย จากนั้นนะครับผมก็จะลากไฟล์นะครับที่เราดาวน์โหลดทั้งภาพและเสียงเหล่านี้เนี่ยนะครับเข้ามาใน bin ของโปรแกรมตัดต่อ แล้วก็เอามาจัดวางนะครับ แล้วก็มาตัดต่อ ในสิ่งที่เราต้องการก็ใส่ภาพให้ตรงกับคำพูดนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป
รู้หรือไม่ คำว่า สลัด เกี่ยวข้องกับคำว่า salt ที่แปลว่าเกลือ
และนี่ก็คือการทำคลิปสั้นๆง่ายๆนะครับ
รู้หรือไม่ คำว่า
โดยหาแหล่งวัตถุต่างๆนะครับ
สลัดเกี่ยวข้องกับคำว่า salt ที่แปลว่าเกลือ
จากเว็บไซต์ที่เขาให้ฟรีนะครับ
จากบันทึกคำว่าสลัดเริ่มมาจากภาษาฝรั่งเศส
นะฮะและรวมถึงเทคนิคต่างๆในการบันทึกเสียงที่ผมแนะนำไปนะครับแล้วก็ลองตัดต่อดูนะครับ
จะเรียกว่าซาเลต
ผลเป็นยังไงก็มาให้ดูกันบ้างนะครับผม
Sol.
ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามชม
ในภาษาลาตินจะเรียกว่า
Alien Skill นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์
ซาลาตา Salata.
กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม
และ
สวัสดีจ้า Alien Skill Company
ซาว Sal. ที่แปลว่าเค็มหรือเกลือ
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ในภาษาอังกฤษคำว่า สลัด
Salad.
หรือ ซันเลต
Salad.
เริ่มเห็นครั้งแรกในศตวรรษที่ สิบสี่